สวัสดีครับชื่ออะไรกันครับ
ชื่อเฟสค่ะ
สตันครับ
หยกค่ะ ประธานสีม่วงปีนี้ค่ะ
ค่ะมิ้นค่ะรองประธานสีม่วงค่ะ
สองคนนี้มาจากสีอะไรครับ
พวกเราสองคนมาจากสีม่วง
สี
น่สองคนนี้ทำตำแหน่งอะไรกันครับ
อ่า เป็นพี่เฮดคอยดูสแตนค่ะ
เป็นน้องสแตนครับคอยเชียร์ครับ
กีฬาสีปีนี้นี่ตื่นเต้นไหมในฐานะประธานและรองประธานเนี่ย
ตื่นเต้นค่อนข้างตื่นเต้น มันเป็นอะไรใหม่ ๆ มาก
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ภาพรวมสีเนี่ยตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ตรงเลยว่าเทือเนี่ยสีม่วงเฮายกพาความม่วนคักจากอีสานมากต้องบอกเลยว่าอยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่ๆน้องๆทุกท่านมาเบิ้งมาชมมาให้กำลังใจคณะพดุงเอกลักษณ์ของเราด้วยนะคะ
โปรโมทสีตัวเองนิดนึงแบบว่าสีม่วงนี่แบบเลิศมากหรือว่ายังไงบ้าง
ใครชอบความเป็นอีสานบ้านนาความปั่นปั่นความอยากถอดสมองแล้วมาดูเชิญมาที่สีม่วง สีเรามีแต่อะไรก็ไม่รู้ที่มันดูสนุกไปหมดเลยทุกที่เลย ทั้งสแตนเชียร์ทั้งลีดทั้งพ็อปถ้าใครอยากมาก็ลองมาดูได้มาดูลีดมาดูสแตนอะไรอย่างนี้ตอนแข่งก็เชิญชวนค่ะ
เรารู้สึกว่าหน้าที่ที่เราทำอยู่นะมันเหนื่อยยากไหม
แล้วแต่ช่วง ถ้าช่วงไหนที่มันเยอะหน่อยก็จะเหนื่อยหน่อยยากหน่อย แต่ว่ายังไปไหว เพราะว่าเพื่อน้องๆในสีแล้วก็เพื่อเด็กๆในสีด้วย มีเพื่อนๆของเราด้วยแล้วก็ต้องพยายามนิดนึง
แล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยคาดหวังอะไรกับกีฬาสีปีนี้ครับ
ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเนาะทุกสีที่คาดหวังก็คือ ความชนะเนาะ สีม่วงของเราปีนี้ก็คาดหวังที่จะชนะเหมือนกัน แต่ผู้สีพวกเราจะชนะไหมก็ต้องติดตามนะคะบอกเลย
สีม่วงแล้วเนี่ยพร้อมแค่ไหน
เจ็ดสิบแปดสิบอ่ะประมาณนั้น ประมาณประมาณ
วันที่สามสิบเอ็ดครับตุลาคมกีฬาประดู่แดงเกมครั้งที่ห้าสิบแล้วเจอกันครับที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว
เรามาเจอกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย